สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหมองทุกบอนบรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณ7 โมงกับอีก2 นาทีพี่น้องมื้อนี้ก็วันพุธวันที่6พี่น้องจะพาพี่น้องมากินข้าวอยู่กองเพื่องพี่น้อง อยู่ไฮ่นามาเกี่ยวข้าวคือเก่า กำลังเตงพระเขามันจะค่อยปะโทมาระเบิดสมาธิซะ <laughs> สองคนโทรมาว่า โอ้ย ว่าพาวกินอันนั้นยันตะเวนมันส่งปลายไผ่นี่มันชีวิตจังคานี่ ชีวิตเลยแต่มันเดดส่งเห็นหน้าผากแต่มันบ่มีแต่มันบ่เห็นหุ่งนะพี่น้อง หมู่นั่นแหละหมู่โทรมาแต่พูน แต่ปากลายปากริ้วแต่แข้งหัวฟันหัวใส่ลมแข้งหัวพัน ว่ารถเพิ่นน่ะติดยังติดอยู่กลางป่ากลางดงตายอยู่กลางป่าสิโทรติดต่อไผก็โทรติดต่อบ่ได้นะเติมเงินให้แหน่อยากโทรหาอันหาคนมาเอาพุ่นน่ะเติมให้อยู่ไร่นาพี่ เมื่อยเด้ <laughs> เปิดกล้องมาว่าเมื่อย ลงจมขอโทษขออภัย กินข้าวกับปานนั้นปลาแดกพี่น้อง แดดชอกเลยเด้ กินอยู่กองเพื่อน อันไหนครับ อันชาวไร่ชาวนาผัดฟ้าวเนาะพี่น้อง ตื่นมาผ้าผ้าวกลุกกะล้น บ่จักจะกวาดเฮือนบ่จักจะล้างถ้วยจักจะล้างบ่วง บ่จักจะแปรงฟัน นี่ ลืมแปรงฟันเลยเด้ เกี่ยวก็เกี่ยวบ่โดนดอก อัน 11 โมงเฮาก็ขึ้นแล้วยามมันร้อน ตอนบ่ายเฮาก็ลงมาใหม่มาเกี่ยวใหม่ อันนี้มาแลงมาขึ้นค่ำได้พุ่นแหละรุ่น ทุ่มหนึ่ง 6 โมงจังฮอดเฮือน คักๆเนื้อมันล่ะ นั่งกินด้วยแหละ แต่ก้อยยังกิน แซ่บตอนนี้แซ่บได้ มันเข้าเนื้อเข้าหนังดี หมากมันเผาก็แก่มาเก็บไว้แคมทางเนี่ยย่างลงมา อันนี้มะขามหนึ่ง ยาดีกระเพาะกันถือมากินน้ำเนาะ แค่กระเพาะขึ้น ไอ้จิกพอลงก่อนแล้ว เฮาน่ะมาฮอดก่อนพันยังบ่ได้กินก่อน ยังบ่ได้กิน คือสิ ว่าขึ้นไปทอดคือสิแซ่บนะ เดี๋ยวจักสิปาสิเผาไว้อยู่ไส ยันหมดยังไผตอม คักอหลีตอนนี้พี่น้อง คักคัก หัวกระเทียม ตะกี้แต่ก่อนลงดำนานั้น จะเข้าไถควาย ลงแต่ตี 3 ตี 4 ลงไปดำนาเพื่อแจ้งขนาดนี้ เป็นอยากแล้วบ่นะ กับคุณแม่ลงไป จูงลาวลง ลาวบ่เห็นหุ่ง คุณแม่ก็ได้ จีกเอาพี่น้องนะ คักๆ เต้โพด จักโมงจักยามเด้อ ขออนุญาตเด้อ บ่เห็นนาที <laughs> เห็นอยู่ ก็บ่เห็น ช่วงนี้นั่น ได้แต่กิน ได้แต่เกี่ยวข้าว บ่ไปทางใดพี่น้องเอ้ย มันแก่ กินยาก มื้อนี้บ่มีเมฆจักก้อนทำสิฮ้อนพี่น้องแดดเนาะ ทอดนี่เนาะ จะไปทอด เขาก็บ่ได้แซ่บแซ่บนานอิ่ม แดดส่องแล้วมันนี่ วิดปลายไผ่วิดปลายอันน่ะ ปลายไผ่ ใบมะขามก่อนแก้ข้าว <coughs> เกี่ยวเข้ากันหน้าให้บักใหญ่ ทำถนน8 เลน 9 เลน เฮานึ่งมาใส่กระปุกไว้พี่น้องนะ แซ่บได้ กินมาอันนี้กินน้ำจางเด้อบ่กินน้ำไม่นัว ใบข้าว มื้อเช้านี่ก็บ่ายไปแล้วปั้นหนึ่ง โอ้ ถ้วยจองบ่วงจองชามน่ะ แช่ไว้ตั้งแต่ 2 มื้อ 3 มื้อ หากะได้ล้างแต่ถ้วย บ่วงนั้นยังบ่ได้ล้างกับช้อนเนาะ ว่าอีกมื้อนี่ขึ้นไปล้างต่อ ล้างมันนำ ล้างเทื่อละน้อย ย่านเวลาบ่ทัน แค่มันจ่วย ก็บ่แม่นถ้วยกินเฮาดอก ถ้วยเฮาบ่ได้ใช้ เฮาเอาไปล้างน้ำมาแล้วเฮาสิเก็บใส่ตู้ไว้หั้นนะ ถ้วยกินเฮาก็บ่ได้เปลืองดอก ถ้วยใบเดียว ใบนี้ก็พอแล้ว เฮาใช้ทุกวันเนี่ย แซ่บเลยพี่น้อง เฮากินทั้งจุ่มมื้อนี้ ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อ สู่ผู้สู่คนทั้งลาวทั้งไทย ป๊าดโธ่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน ใบหมากไฮกินกับยำ กินกับอันพันข้าวปุ้นคือสิแซ่บ ไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้พากินกับปลาแดกพี่น้อง ก็แซ่บแซ่บ กินอยู่ไฮ่นา กินอยู่กองเฟือง กินแล้วก็ลงจุ่มลงเว้าไปจักเล็กจักน้อย ขอโทษขออภัยพี่น้อง ว่าเปิดกล้องมาปรากฏว่า เขาปะโทรมาว่า เติมบัตรให้แหน่ เขาว่าจั่งซั้น เติมจั่งใด สองคนได้โทรมานั่น เติมจั่งใด ข้อยอยู่ไฮ่นา ข้อยเกี่ยวข้าวอยู่ นางว่ากำลังปัดฟ้าวจะกิน ย่านนั่น ตะเว็นโผล่ขึ้นมา ย่านมันนั่น ส่องใส่หน้าผากเฮาหั้นนะ สบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดี